กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลนะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เข้ามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่นะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้อง FC เด้อ
มาอีกแล้วครับในวันที่ 12 สิงหาคม 2568 วันแม่แห่งชาติ
ครับผม ครับผม ครับ
เอาคุณแม่ในประเทศไทย
ครับผม
ให้มีความสุขความเจริญเด้อให้ร่ำร่ำรวยๆ
ครับผม ครับ
อย่าเจ็บอย่าจนตลอดกาลและนานเทิน
ครับผมเอามือนี้เฮามีนำเสนอพี่น้องจักโตพ่อ
เอาก่อนอื่นขอบคุณ FC ก่อนเอาครับขอบคุณ FC เด้อคลิปที่70 ลูกเพชรลำโขงไปหาอีพอรวยเด้ออำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม ครับ ครับผม
เอาตัวที่สองไปหาคุณพอสมพงษ์เด้อ
ครับ
พ่อใหญ่ไก่ก็จัดส่งให้ไปไอ้มันใกล้อยู่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ครับผม ครับ
เอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเงินสุผู้สุคนเด้อ
ครับผม
เอาเมื่อนี้มีนำเสนอ3รายการ
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวที่หนึ่งเลยพี่น้อง
ครับตัวแรกนี่ความสูงเป็น133บวกลบเด้อ
133บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นเป็นลูกสาวเงินอุทัยอายุ17เดือน
เป็นลูกสาวของพ่อเงินอุทัยอายุ17เดือนครับผมโอ้ยพี่น้องครับเป็นควายสีเหลืองดอกเหล้าเนาะพ่อเนาะ
งาม งามงามงามพี่น้องได้เงา
ลำตัวยาวพี่น้องครับท้ายมะนาวตัดพี่น้องครับคุณนะ
โอ้ยเหนียกแม่มาหลายแต่พี่น้องฝนตกเศร้าไหม
<laughs> เดียกหลายพี่น้องครับนี่ลูกสาวของพ่อเงินอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ
ดีละ ฝน
แม่เพื่อนนี่สูงหลายปานใดพ่อ
สูง147 148ไปเลย
พี่น้องครับเกิดจากแม่147 148 เด้อพี่น้องเด้อ
ว้า
เนี่ยโอ้ยคุณนะ
เบิ่ง ตะลูกกะซ้ำนี่แม่สิซ้ำใด
ครับผมเอาเบื้องหน้าตาพี่น้องครับบัดนี้เอาเบิ่งกับหน้าตาเพื่อนพี่น้อง
มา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  พูดเสียงใดสัตว์
โอ้ยคุณนะ
โอ้ยตาแต้มนะแก้มเจ้ากระจ้ำนะเห็นบ่
เนี่ย ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับ
โอ้ยเอิงเบิกเอิกเนี่ยล่ะคุณน้อง เอาทายมาเบิ่งหน้าเอิกมาเบิ่งข้างเพิง
เนี่ย ครับผมเบิ่งช่วงอกพี่น้องครับนี่อกบกพร้าวพี่น้องครับเนี่ยอ่องข้อสองอ่องพี่น้องครับอกบกพร้าวใหญ่
โอ้ยเบิ่งเนี่ย เบิ่งขาเบิ่งขาเบิ่งขาข่อยเอาขาคุ้ย
คุณนะ <laughs> พี่น้องเอ้ยคุณนะ
ทำขาว
<laughs> เอาเบื้องหน้าตานี่พ่อบ่เนี่ย
ว้า
เนี่ยเบื้องช่วงหน้าตาพี่น้องครับเป็นควายที่เขาเปิดกว้างพี่น้องครับ
โอ้ยเบิ่ง
หน้าตาเขาเปิดกว้างหัวหมอท้องพี่น้องครับคุณนะ
งามงามงาม อ่อนซ่อนตะแคงขาเพิ่นได้เลย
เบื้องช่วงหน้าพี่น้องครับคุณนะ
ได้เง่ากล้วยแม่นี่
เอาพ่อยืนทางหน้าเพื่อนเลยครับเนี่ยคุณนะ
เอาเบิ่ง
ครับผมเพื่อเอาพ่อทวนให้พี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
FC จักรอบนะครับ
เอากล้วยแม่นี่เด้อความสูงเพิ่น133บวกลบเด้อ
ครับผม
เพิ่นเป็นลูกสาวเงินอุทัยอายุเพิ่น17เดือน
ครับผม
เอาเปิดคะแนนไว้37คะแนน
ครับผม 37,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
ไม่ มักกับพ่อใหญ่ไก่
ผู้ใดมัก
กัดต่อกันเนาะ
ตัวนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามพี่น้องครับเอาพ่อถอยขาหลังจักหน่อยครับ
อะไรถอยจัง
คุณนะพี่น้องครับโอ้ยควายเพิ่นบ่เคยถูกจัดทาเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
เพิ่นบ่เคยถูกจัดทาเพิ่นเป็นควายที่เขาเจ้าเลี้ยงธรรมชาติเลยพี่น้องครับ
ข้อตัดมือกึกพี่น้องเป็นตะเลี่ยงคือยัง
เอาพ่อเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นนะครับบัดนี้เอา
มาเบิ่งไทยดิ
ครับผมเอาให้พี่น้องเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นจักหน่อยครับบัดนี้
เอาเบิ่งไทยซะ
เพี่พี่น้องครับ
นี่ละจังบักข้าง
เบิ่งท้ายหางพี่น้อง
นี่ละจังเอื้อนบักเน่าตัดแท้นี่
<laughs> เนี่ยท้ายบักงี้พี่น้องครับคุณ
เอา
คุณ
พูด
พูดนะพี่
เอาแต่ละพี่น้องเบิ้งตัวที่สอง
เอา ครับผมเบิ่งกับตัวต่อไปครับผม
ครับผม
ครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูง131บวกลบ
131บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นเป็นลูกสาวของไข่มุกขาวเด้ออายุ14เดือน
ลูกสาวของพ่อไข่มุกขาว <coughs> อายุ14เดือน
มีใบมีหลอดคือกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นสายพัฒนาเฮา
ครับผม เป็นสายพัฒนาเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อ
มา
นี่แหละครับผมผู้ใดมองหาสายเผือกเนาะครับเนาะ สายสีชมพูพี่น้องครับ
สีแซมผู้อองตอง
เนี่ย พี่น้องครับเบิ้งครับผมท้ายมะนาวตัดเนี่ยหลังตรงครับผม
มีเม็ดบักทั่วบักง่าถามว่ามีบ่มี
เนี่ย ครับ
มันแห้งหน่อย
เนี่ยพี่น้องครับเบิ้งหน้าตา
ขันว่าบ่มีเลยบ่แมน เมืองพุ่น
ครับเนี่ย
เห็นบ่ซะว่า
โอ้หน่อยมากเนาะพ่อเนาะ
มันหน่อย
เป็นเผือกสะอาดพี่น้องครับ
ต้นโตนี่บ่มีเลยเกือบแทบสิบ่มีเลย
ตาแต้มบ่พ่อ
ตาบ่แต้มแก้มก็จำเลย
<laughs> ตาบ่เต็มแก้มบ่จำพี่น้องครับเบิ้งช่วงอกครับ
เพราะว่าเพิ่นเป็นเผือกไฟ
พี่น้องครับผมบอกพร้าวใหญ่แข้งขาดีกีบเล็บกีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ย โอ้ยจิ
เบิ้งช่วงหน้าตาพี่น้องครับเนี่ยเป็นควายที่หน้าตาหน้าเขางามพี่น้องครับ
โอ้ย เปิดไป35คะแนน เบาๆ
35,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ ป้าดพี่น้องเอ้ยพูดนะผู้ใดที่มองหาสายพัฒนา
เขาแก้วเล็บแก้ว
อีกตัวหนึ่งเลยเหรอพี่น้องครับเอาพ่อเบิ้งช่วงท้ายนะครับบัดนี้
เอา พูด เอามา
เนี่ยพี่น้องครับ
หลามา ครับ
เบียกก็หลายหลายพี่น้องพูดเบิ้งท้ายพี่น้องครับบัดนี้
รถ
พูดพี่น้องครับเป็นควายที่ท้ายใหญ่บั้นท้ายใหญ่หางหลายพี่น้องครับ
มา พูด
ว้า อุ้ยสีชมพูอองตองพี่น้องครับ
พูด แมน
พูดนะ
เมียก็หลายหลายพี่น้องฝนตกเศร้าไหม
เบียกหลายพี่น้องครับ
ฝนบ้านทุกข่อยมาดีฮะแต่พี่น้องผู้ใดบ่มีข่อยสิยู่ไปให้เด้อ
ครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูง131บวกลบเด้อ
ครับผม
เพิ่นเป็นลูกสาวไข่มุกขาวอายุ14เดือน
ครับผม
เปิดคะแนนไว้35คะแนนได้พี่น้องเด้อ
ครับผม 35,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
กับลูกสาวไข่มุกขาวนะครับเนาะอายุ 14 เดือนนี่แหละพี่น้องครับ
เป็นเผือก เพิ่นเป็นเผือกไฟขาวงามขาวสะอาด
ครับ เป็นเผือกที่สะอาดพี่น้องครับ
อีหลีพี่น้อง บ่แก็บใจมาเบื้องหน้าคอคือพญายสมพงษ์คือเมื่อวาน
ครับผม
เนาะ
ก็เฮาก็ยินดีต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะ
แมน
ก็เข้ามาเบิ่งได้พี่น้องครับแม่นมาบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับผมว่าต้องมาเยี่ยมเยือนกันเนาะครับเนาะ
แมน
นี่แหละครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผม
มาเบิ่ง ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่3เนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่3นี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายน้อยแม่นี่เด้ออายุเพิ่น7 เดือนแล้วดิพี่น้องนี่
ครับผมอายุ7 เดือน
เพิ่นเป็นลูกสาวของเพชรสยามอายุ7 เดือน
นี่พี่น้องครับเบิ่งโลดพี่น้อง
ความสูงเพิ่น115บวกลบเด้อ
ครับผมอายุ7 เดือนครับผมนี่สูง115 16เนาะพ่อเนาะ
เปิดไว้19คะแนน
ครับผม19,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ครับแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดพ่อ
สูง147 148คือกันกับแม่นั่นเลย
พี่น้องครับนี่แม่147 148 พี่น้องครับ
อันนี้ข่อยเห็นฮอดแม่เพิ่นนี่
โอ้ตัวนี้คือเฮาแยกมาใหม่ๆเนาะ
ข่อยสิไปวนเอาแม่เพิ่นอยู่
ครับผมนี่เพิ่งสนตะไคร้ไปเด้อพี่น้องเด้อแห้งว่าได้พี่น้องครับ เพิ่งสนตะไคร้ไป
เพิ่งสนตะไคร้
ตีแห้งบ่ได้ต้องคอยจับคอยบ่ายพี่น้องครับ
ข่อยที่แรกข่อยก็ว่าสิไปเอาทั้งแม่ทั้งลูกกันละมาเพิ่นบ่ปั่นเพิ่นไว้เป็นหมู่เพิ่น
โอ้ครับผมนี่พี่น้องเบิ่งหน้าตาพี่น้องครับ
มาเบิ่ง
เนี่ยเป็นข้วยกระดูกไงไหมพี่น้องครับเป็นข้วยกระดูกไง
โอ้หลายพี่น้อง
หน้าตาหน้าเขาพี่น้องครับ
พุ่นเห็นบ่ตาแต้มแก้มจ้ำบ่
โอ้ตาเตี้ยมเจียมจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องครับ
ได้ล่ะเนาะ
ขาวเลยพี่น้องครับ
สิอยู่กับเพิ่นหรืออยู่กับพ่อ
โอ้บักพร้าวนี่ใหญ่พี่น้องครับย่อนๆพี่น้องครับจีบเล็บจีบเท้าพี่น้องครับ
เออ อยากกะหลายหลายพี่น้องเอ้ย
บ่มีตำหนิหยังเนาะพ่อเนาะ
บ่มาหูให้
กำลังหัดฝึกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่งสนตะไคร้ไปมื้อนี้ล่ะ
นะนะ
ครับผมนี่เบิ่งพี่น้องครับ
มา
ป้าดตัวพี่น้องเอ้ยพูดนะเอาเดินหน้าจังหน่อยนะพ่อเดินหน้าเบิ่งไทยเพิ่นนะครับ
อะไรมา
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งไทยพี่น้องครับเงาหางบักไงพี่น้องครับ
เป็นกล้วยอนาคตเลยล่ะพี่น้องเอ้ยกล้วยแม่นี่เอาไปเลี้ยงน้ำก้นหมู
ครับผมเนี่ย
กล้วยแม่นางน้อยตัวนี้อายุเพิ่น7 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ความสูงเพิ่น115 บวกลบเด้อ
ครับ ครับผม
เพิ่นเป็นลูกสาวอ้อยเพชรสยามเด้อ
ครับผม
เอาเปิดคะแนนไว้19คะแนนเด้อ
ครับผม19,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
เป็นสาวน้อยสายพัฒนาครับผมอนาคตไกลอีกตัวหนึง
แมน
แกงขากระดูกใหญ่พี่น้องครับเป็นควายที่ลำตัวดีมาก
สนตะไคร้เมื่อเช้านี่แหละครับนี่
ครับผม
ขนาดสนตะไคร้เนี่ยยังหูป่านนี้อยู่
<laughs> จับใบได้เนาะพ่อเนาะ
แมนแต่ว่าให้เพิ่นปล่อยเสียกปล่อยหยังให้เพิ่นหัดถกขาถกหยังเดี๋ยวก็เปลี่ยนบ่พอ3-4มื้อ
ครับเอาไปพี่น้องเอาไปกะลังคนก็เอาไปผูกเพิ่นแงนไว้จักหน่อยเนาะ
แมนแมน
ผูกเพิ่นแงนไว้เพิ่นเป็นเสียกพี่น้องครับอย่าผูกซ้ำเลยพี่น้องถ้าผูกซ้ำเพิ่นสิของขาตัวเองเนาะ
มันจะเอาไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะเอามากับพ่อใหญ่ไก่จังโทรมา
ครับผม ครับ
เอาพ่อใหญ่ไก่ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อรวยอำเภอเสลภูมิ
ครับ
101เอาลูกเพชรลำโขงไป
ครับผม
แล้วก็ไอ้อีพอสมพงษ์เนาะอำเภอน้ำพองขอนแก่น
ครับผม
ไปส่งพ่อใหญ่ไก่ก็ไปส่งเอาเองโอ้ขอบบุญขอบคุณหลายๆตรงปกสู้ตัว
ครับ ครับ
ให้ว่าขอบคุณแล้วก็ให้ว่าดีใจน้ำ
ครับ
เพิ่นมักเฮาก็ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
ครับผม
เอาจังสันละพ่อใหญ่ไก่ก็อยู่บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่น
ครับ
เอาปิดชีพกับสุขสันต์วันแม่แห่งชาติเด้อ12 สิงหา
ครับผม
คุณแม่ทั้งหลายให้มีไอ้อยู่ดีมีแห้ง
ครับ
อย่าเจ็บอย่าจนตลอดกาลและนานเทิน
ครับผมเอาแต่สำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีหยังหลายครับผม
อ่ะ ครับ
ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ